นะครับ ก็ให้ไป 97 นะครับที่ว่าหวยออกนะครับหวยออกวันพุธเนาะนะครับ ผมลงให้ไปตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะครับในคลิปนี้นั่นนะครับก็มีหลายท่านที่โชคดีกันไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็งวดล่าสุดนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับหวยออกวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส นะครับที่16นะครับ16 กันยายน นะครับ64ซึ่ง จะมีพฤหัสแบบนี้นะครับ ซึ่ง ย้อนไปดูนะครับก็จะมีตั้งแต่ปี42นะครับ ปี42 47แล้วก็ปี53นะครับที่คล้ายกันนะครับเนาะนะครับส่วนมากผมก็จะดูในนะครับในปีในงวดที่คล้ายๆกันนะครับเนี่ยปี42 47นะครับ ปี53แล้วก็ปีล่าสุดปี64หวยออกวันพฤหัสนะครับก็เดี๋ยวท่านไหนรอสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ รอก่อนนะครับเนาะเพราะว่านะครับ เนี่ย ใครรอที่เป็นสูตรนะครับหลัก10บน10ล่างนี่เหมือนกันนะครับ นะครับใครรอสูตรนี้นะครับก็รอก่อนเนาะนะครับเพราะว่าในงวดนั้นนะครับเนี่ยในงวด1สิงหาคมนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับในสูตรแบบเนี้ยนะครับก็เข้ามา2 3นะครับนี่นะครับในหลัก10บน10ล่างนี่เหมือนกัน นะครับก็ที่เป็น21ปีเนาะในงวดนั้นออกมา2 3ตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับใครรอสูตรนี้นะครับที่เป็นหลัก10บน10ล่างเหมือนกันนะครับผมก็จะย้อนไปดูใน7นะครับ7 10บน10ล่างเหมือนกันก็จะใช้ในสูตรเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงใครรอสูตรนี้นะครับก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับยังไง กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับก่อนอื่นก็มาดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับ หวยออกวันพฤหัสยังไงผมคิดว่าต้องมีเลขนี้มานะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็หวยออกวันพุธนะครับ ซึ่งวันพุธนั้นนะครับผมก็ทำให้ดูนะครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับที่โชคดีกันไปนะครับเนาะเพราะว่าผมเนี่ยนะครับ ลงให้ก่อนเลขดังนะครับลงให้ก่อนเลขดังจะออกด้วยนะครับลงให้ก่อนเลขดังนะครับที่เขาจะให้นะครับซึ่งผมให้ไป97เนาะ นะครับก็เดี๋ยว นี่แหละ เนี่ยในคลิปนั้นนะครับ แสงเข้านะครับนี่นะครับ ก็ให้ไป97นะครับที่ว่าหวยออกนะครับหวยออกวันพุธเนาะนะครับ ผมลงให้ไปตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะครับในคลิปนี้นั่นนะครับก็มีหลายท่านที่โชคดีกันไปนะครับในคลิปที่ผมให้ไปแนวทางหวยออกวันพุธเนาะ นะครับอันนี้มันก็มีโอกาสอยู่นะครับซึ่งหวยออกในวันพุธก็เข้าไปแล้วนะครับมาวันพฤหัสนะครับก็มาดูกันนะครับใครอยากดูคลิปย้อนหลังนะครับก็กดย้อนเข้าไปดูนี่แหละครับผมให้ไปนะครับตั้งแต่วันที่ 17 นะครับสิงหาคมที่ลงคลิปไป นะครับ นั่นแหละครับเนาะนะครับก็มาดูนะครับมาดูวันพฤหัสนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับใครดูคลิปนี้กดไลค์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับเด้อนะครับ ซึ่งวันพฤหัส มันเป็นวันพฤหัสที่3แล้วนะครับเนี่ย ซึ่งผมย้อนไปดูนะครับจนถึงปี 42 นะครับ40เนาะมันมีประมาณนี้นะครับมีอยู่1 2 3นะครับ3 4 ปีนี่แหละนะครับ ที่ออกมาคล้ายกันนะครับคล้ายกันยังไงนะครับ เราก็มาดูปี 64 ปีนี้นะครับเนี่ย1 เมษายนนะครับพฤหัสแรกนะครับพฤหัส2ก็1 กรกฎาคมนะครับเนี่ยย้อนไปดูในปีก่อนๆนะครับอย่างปี 53 เนี่ยมันก็เป็น1นะครับ1 เมษายนเหมือนกันนะครับ1นะครับกรกฎาคมเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็1 กันยาเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้ามาแบบนี้นะครับก็แสดงว่าในปีนั้นนะครับจะมีวันพฤหัสนะครับที่หวยออกนะครับก็จะเป็น 1 2 3 4 5 งวดนะครับรวม 5 งวดนะครับนี่ ก็งวดที่3แล้วนะครับ นี่ก็งวดที่3 3 3เหมือนกันเลยวันที่16 กันยายนนั่นแหละครับเนาะผมก็เลยนะครับลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า มันพอจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ไหมนะครับว่ามันจะมาเป็นเลขนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้การันตี 100% นะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าใครยังเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาแนวทางไหนว่าจะตามในสูตรไหนก็รอในคลิปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับในโค้งสุดท้ายก็ ให้เข้าไปตรงๆ75นะครับใน8คู่เน้นๆนะครับเสียดายนะครับไม่ได้ไปในเน้นใน6คู่นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับส่วนใน ปกสลากใครรออยู่นะครับก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับใครรอปกสลากนี่ นะครับนี่บนนะครับเนี่ยผมจับให้นะครับเสียดายนะครับเนาะ นะครับเนี่ยน่าจะมาแบบ1 1น่าจะมา074นะครับหรือ175เนี่ยหรือ075เนี่ยนะครับเนาะ นะครับเนี่ยที่หน่วยวนเน้นให้4ให้5นี่ก็โอเคอยู่นะครับ นะครับใครรอปกสลากอยู่ก็ รอก่อนนะครับรอก่อนใจเย็นๆนะครับเนาะ นะ <laughs> ครับลงให้ก่อนหวยออกแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็มาดูในสูตรตรงนี้ก่อนนะครับที่ผมจะดูก็คือยังไงก็ต้องมีตัวเด่นแน่นอนนะครับโดยที่4ปีนี้นะครับผมจะใช้ในสูตรแบบเดียวกัน ยังไงนะครับก็คือเราจะมาดูในตรงนี้นะครับโดยที่ ผมจะเอาในหลัก10บน10ล่างนะครับมาบวกกันนะครับเนี่ย10บน10ล่างนะครับของปี42เนาะ5บวกกับ9นะครับก็เป็น4 เอาใส่ตรงหลังเนาะ4นะครับเพิ่มแต้มไป1แต้มนะก็จะเป็น5เนี่ย นะครับ เนี่ย พอมาในงวดถัดมานะครับพฤหัสที่2นะครับ เนี่ยก็มี4 5นะครับเนี่ยมี4มาบน ลองมาดูในงวดนี้นะครับเนี่ย เรามาดูในปี47นะครับลองทำเหมือนกันนะครับเนี่ย10บน10ล่างนะครับ9บวกกับ6นะครับก็จะได้15เพิ่มแต้มไปแต้ม1 5นะครับก็จะเป็น6เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น5นะครับแล้วก็6นะครับ เอาสีแดงดีกว่าเนาะ นี่เลยครับ เนี่ย10บน10ล่างบวกกันเหมือนกันนะครับ9บวกกับ6เป็น15เพิ่มแต้มไปนะครับจาก5ก็เป็น6เนี่ย ก็มี6นะครับในวันนี้มี5เนี่ย เรามาดูปีนี้เนี่ยนะครับปี53นะครับเนี่ยทำเหมือนกันเลยนะครับ10บนแล้วก็10ล่างนะครับ1บวกกับ2ก็ได้3เพิ่มแต้มไปแต้ม1ก็จะเป็น4 3กับ4เนี่ยก็ยังมี3เนี่ยสังเกตว่าเนี่ยทั้ง3ปีนี่เหมือนกันเลยนะครับ นะครับ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นนะครับเนี่ยแล้วมาดูปี64นะครับ10บน10ล่างบวกกันนะครับ7บวกกับ0ก็ได้7บวกไป1ก็จะเป็น8เนี่ย7กับ8เนี่ยก็มา7นะครับ นะครับ ลองมาดูในงวดถัดมานะครับเรามาดูใน งวดที่3นะครับของปีนั้นนี่3 3 16/9ก็จะเป็น3เนาะ3นะครับ นั่นแหละครับเนาะ งวดที่3นะครับเนี่ย งวดที่3ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับโดยที่เราจะนำเนี่ยเรามาดูในปี42นะครับ เนี่ยลองเอา4นะครับ10บน10ล่างบวกกันเหมือนเดิมนะครับ4บวกกับ6นะครับก็จะเป็น0ใส่ตรงนี้นะครับเพิ่มไป1นะครับก็จะเป็น1เนี่ย ก็ยังมี0ในบนนะครับ เนี่ยลองทำในงวดถัดมานะครับ4บวกกับ0นะครับ0กับ4บวกกันนะครับก็จะเป็น5เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6เนี่ยก็มี5นะครับงวดนี้มาอีกนะครับ5บวกกับ3นะครับก็จะเป็น8 8 9เนาะเนี่ยก็ยังมี8ก็ มาบนนะครับเนี่ย วันนี้เนี่ยก็มาทุกงวดเลยนะครับแถมยังมาบนนะครับในปี42เนี่ยของปี47เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมนะครับ 7บวกกับ6นะครับก็เป็น3 3 4นะครับเนี่ยก็มา3มาบนอีก นะครับเนี่ย7บวกกับ5นะครับ7บวกกับ5ก็จะเป็น2 2 3เนี่ย ก็ยังมา2นะครับ เรามาดูในงวดวันที่30นะครับก็ต้องเอา พฤหัสนะครับที่4เนาะเพื่อจะหาพฤหัสที่5นะครับก็เอาพฤหัสที่4นะครับเนี่ย7นะครับ10บน10ล่างนะครับ7บวกกับ1ก็เป็น8 8กับ9เนี่ย ก็มาบนนะครับเนี่ยแถมล่างมาด้วยเนี่ยเรามาดูในปี53ดูนะครับปี53นี่ก็คือ เนี่ยทำเหมือนกันเลยนะครับ หาพฤหัสที่3นะครับเราก็ต้องไปดูพฤหัสที่2นะครับ10บน10ล่างบวกกันนะครับ3บวกกับ6ก็จะเป็น9ครับ90ในงวดนี้ไม่มานะครับเนี่ยในงวดนี้หลุดนะน่าจะมีงวดเดียวนะครับที่หลุด แล้วก็จะเป็นในตัวนี้นะครับ หาพฤหัสที่4ก็ต้องเอาพฤหัสที่3นะครับ10บน10ล่างบวกกัน2บวกกับ6นะครับก็จะเป็น8 8 9นะครับได้8เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็เป็น9ก็ยังมาบน ที่8นะครับ หาในพฤหัสที่5นะครับก็ดูพฤหัสที่4นะครับ10บน10ล่างบวกกัน นะครับก็จะเป็น8บวกกับ2นะครับก็จะเป็น0เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็เป็น1เนี่ยนะครับ นั่นแหละครับเนาะสังเกตว่าจะมาบนซะ ส่วนมากนะครับ แล้วก็มาดู ในงวดล่าสุดก็เป็นพฤหัสที่4เราก็ต้องไปดูพฤหัสที่2เนาะนะครับโดยที่10บน10ล่างบวกกัน1บวกกับ2ก็ได้3เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็น4นี่เลยครับ เด่นนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะเป็นบนนะครับเพราะว่าสถิติก็มาบนทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้นี่จะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ยังไงนะครับก็คือเนี่ยลองมาดูปี42นะครับเนี่ย หลักแสนกับหลักหน่วยบนบวกกันนะครับ4บวกกับ7นะครับก็จะเป็น11ลดแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็น0นะ1 0เนี่ยก็มา1นะครับ เราจะมาหาพฤหัสที่2เนาะเราก็ต้องเอาพฤหัสที่1เนี่ยก็ทำมานะครับมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็ลองไปแคปหน้าจอนะครับลองไปทำดูนะครับสถิติผมก็เอามาจากที่นะครับในเน็ตนั่นแหละครับเนาะเขาออกมายังไงผมก็เขียนมาอย่างนั้นนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับเนี่ยเรามาดูในปี53นะครับจะหาในพฤหัสที่2ก็ต้องไปดูพฤหัสที่1นะครับก็คืองวดของวันที่1เมษายนนะครับแสนกับหน่วยบนนะครับบวกกัน9บวกกับ7นะครับก็จะเป็น6เนาะ ลดแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็น5นะครับเนี่ยก็ยังมา6ตรงนี้ เอามาดูพฤหัสที่3นะครับดูพฤหัสที่2นะครับแสนกับหน่วยบนนะครับ4บวกกับ9นะก็เป็น3ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็เป็น2 3 2เนี่ยก็ยังมา นะครับสูตรแรกหลุดนะครับสูตรนี้มานะครับเนี่ยงวดนี้นะครับเอามาดูถัดมานะครับ2บวกกับ0นะครับก็จะเป็น2 2เนี่ยก็ยังมาอีกนะครับ แล้วในงวดพฤหัสที่5นะครับเอาพฤหัสที่4นะครับ แสนบวกกับหน่วยบนนะครับ3บวกกับ0ได้3ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น2เนี่ยก็ยังมา เนี่ยเรามาดูในปี64นะครับ4บวกกับ0นะครับก็ได้4นะครับ4 3เนี่ย นะครับในงวดนี้มาหลุดตรงนี้นะครับมาหลุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามต่อนะครับมันก็จะมีหลุดนะครับเนาะ สูตรแรกนะครับหลุดงวดนี้นะครับ สูตรที่2นะครับหลุดตรงนี้นะครับก็จะมี ตรงนี้ก็เข้านะครับเข้าทุกงวดเนาะลองดูนะครับเนี่ยปี47 1บวกกับ1ก็เป็น2 2 1เนี่ยก็มี1 4บวกกับ1เป็น4 3เนี่ย9บวกกับ3เป็น2 1เนี่ยก็มา2 4บวกกับ2นะก็เป็น6 6 5เนี่ย แล้วที่จะถึงนี้7บวกกับ7ก็ต้อง7บวกกับ7ก็ต้องเป็น4 4 3นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเนี่ย ชนกันเหมือนเดิม นี่นะครับ ยังไงผมคิดว่ามี3กับ4นะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับ แล้วจะจับกับตัวไหนล่ะนะครับ ซึ่งผมไปดูนะครับดูในงวดที่มี4กับ3นะครับ4กับ3ในงวดที่บวกกันได้4กับ3ก็จะเป็น ในงวดปี4 47 47นะครับก็คือ ในงวดนี้นะครับนี่ นะครับ ก็คือเป็นงวดพฤหัสที่2มา3เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยกับปีล่าสุดเนี่ย3บวกกับ1ได้4นะครับ3บวกกับ1ได้4อันนี้เนี่ย7บวกกับ7ได้4เหมือนกันเลยนะครับอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะครับก็3กับ4เนี่ยก็มา3มา3บน นะครับ แล้วก็ตัวที่จับนะครับ คู่กับ3นะก็ต้องเป็น7นะครับดูนี้ไปก่อนนะครับเนาะก็คือ7นี่นะครับเพราะว่ามันจับกับตัวนี้นะครับพฤหัสที่3เหมือนกันแล้วก็จะมี3 4เหมือนกันนะครับก็คือปี53ก็จะเป็นในงวดนี้ ก็มาดูเนี่ยนะครับ1ปี53เนาะ เนี่ยครับ1บวกกับ2ก็ได้3 3 4นะผมจะมาดูในที่3 4นะครับถ้างวดไหนได้เด่น3 4เนี่ยผมก็จะมาดูคล้ายๆกันนะครับก็คือ เนี่ย3มา9นะครับ แล้วก็จะมี3ไหนอีกนะครับ4ไหนอีก ก็ส่วนมากก็จะเป็น3เนาะที่มานะครับ3 7 3 4นะครับ แล้ว ถ้าจะจับคู่นะครับเนี่ย ก็คงต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มแต้มลบแต้มนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็จะเอา7มาใส่เอา0มาใส่เนี่ย ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็คืออาจจะมี36 37 38 39 30 46 47 48 49แล้วก็40นะครับ ก็มีโอกาสไหมครับมีโอกาสที่จะมา ไหมครับถ้าชอบตัวไหนก็ ลองนำไปจับนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับยังนะครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับซึ่ง ผมก็ย้อนไปดู นะครับ เดี๋ยวผมติ๊กก่อนนะครับ7มาแล้วนะครับ แล้วก็9มาแล้วถ้ามาแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มาอีกนะครับ37มาแล้ว39มาแล้วนะครับ แล้วก็ผมไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับคู่คี่เนาะ นะครับ ลองดูดีๆนะครับ ในปี42นะครับ ในงวดที่3นะครับพฤหัสที่3ของปีนั้นนะครับเนี่ย สังเกตว่าเนี่ย จะเป็นคู่ก็คู่นะครับเนี่ย คู่ก็คู่นะครับ แล้ว ปี47นะครับจะเป็นคี่ก็คี่นะครับเนี่ย จะเป็นคี่ก็คี่นะครับเนาะนะครับเลขคี่นะครับเนี่ยลองในปี53นะครับ เนี่ยจะมาคู่ก็คู่นะครับจะมาคู่ก็คู่นะครับ นะครับอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นนะครับเนาะพฤหัสที่3เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ผมว่าไม่มีความบังเอิญหรอกครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่กองสลากแล้วครับนะครับแล้วงวดที่จะถึงนี้แหละครับ ผมว่ามันน่าสลับกันนะครับมันมาคู่แล้วนะครับ ปี42มาคู่นะครับไล่ตามพศเลยนะครับ42มาคู่47มาคี่นะครับ53มาคู่5 4 64ก็ต้องมาคี่นะครับ ก็แสดงว่าเป็นคี่คี่นะครับ คี่คี่จะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็ออกมาแล้วเนาะ เนี่ยนะครับถ้าจะเป็นคี่คี่นะครับเนี่ยก็คงเป็น3 7 3 9นะครับ4ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ4นะครับเพราะว่าเป็นคี่คี่นะครับก็อาจจะ ถ้าเป็นคี่คี่นะครับก็ต้อง มี3ไหนบ้างนะครับก็เป็น3 1นะครับ3 3 3 5นะครับนี่ ถ้าจะเป็นคี่คี่นะครับ เพราะว่า37กับ39นี่ ออกมาแล้วเนาะนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เหลืออยู่นี่นะครับ3คู่นะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับสถิติก็คือมาบนนะครับมาบนนะครับถ้าอาจจะนะครับนะครับชอบเลข4อย่างเลยนะครับในงวดนี้นะครับก็ลองนำไปจับนะครับก็คือต้องจับไปเป็นคู่นะครับ นะครับเดี๋ยวที่เขียน ถ้าคี่นะครับ น่าจะเป็นคี่คี่นะครับ บนนะครับบนนะครับผมคิดว่าบนนะครับถ้าเป็นคู่ก็คู่คู่นะครับถ้าเป็นคี่ก็คี่คี่นะครับใครจับก็ลองจับตามนี้นะครับผมว่ามีโอกาสนะครับนะครับหรือถ้าใครอยากเป็นคู่นะครับ คู่นี้ก็ต้องเป็น4 4 0 4 2 4 4 4 6 4 8นี่ครับเนี่ย ก็ถ้าจับ4นี่ก็จับเอาตามนี้เลยนะครับเนี่ย4 6 4 8นะครับ40แต่ผมว่าคิดว่าจะเป็นคี่คี่นั่นแหละครับเนาะเนี่ย ที่ถ้าถามผมนะครับผมชอบก็คือ35นะครับ ตรงป้ายทะเบียนรถผมเนาะ853นะครับ853นะครับ3553นี่นะครับงวดที่แล้วน่าจะตรงกับเลขดังหรือเปล่างวดนี้ลองตามดูนะครับไม่เสียหายนะครับแล้วก็33นี่31นี่ก็มีโอกาสนะครับผมคิดว่ามาคี่คี่นั่นแหละครับเนาะ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคี่คี่ตัวไหนนะครับ37ก็โอเคอยู่นะครับ7ถ้า7ยังมานะครับถ้า7ยังมาอยู่นะครับ อาจจะเป็น71นะครับหรือ73หรือเป็น79ไปแล้ว75 75ออกไปแล้วก็73นะครับ73 71ก็ลองดูนะครับถ้าใครยังอยากจะตาม7อยู่นะครับ ก็สังเกตอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับเนาะลองดูในปี47นะครับเนี่ย เพราะว่าในงวดล่าสุดมันออก บนออก17เนาะ517นะครับ17นะครับผมก็ไปย้อนดูนะครับเนี่ยในงวดที่ออก71นะครับ17นี่ ในงวดถัดมานะครับมักจะมี3ไม่3ก็9นะครับเนี่ย ลองดูในปี47นะครับเนี่ย พฤหัสที่2นะครับออก71นะครับ แล้วพฤหัสต่อมานะครับที่3ก็มี3กับ9นะครับเนี่ยก็ยังมี3กับ9นะครับ เนี่ยลองดูในงวดนี้นะครับเนี่ย71เหมือนกันเลยนะครับ517เหมือนกันเลยนะครับในปี53เนี่ย นะครับเนี่ยก็ แถมยังล่างเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นะครับพฤหัสนี้นะครับเนาะเนี่ยที่1กับพฤหัสที่2นะครับเนี่ย17นะครับเนี่ยมี3กับ9ไหมครับ ก็มีนะครับ นะครับ <laughs> นะครับ เนาะมี3กับ9ก็แสดงว่า ในงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่นะครับก็ อาจจะออกมา39ก็ได้นะครับถ้าเป็นคี่คี่ นะครับก็คิดว่าบนในงวดนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะตามนี้นี่แหละครับเนาะ31 33 35 37 39นะครับเพราะว่าเป็นคี่คี่ถ้าเป็นคู่คู่ก็ตามนี้นะครับหรือลองจับเลขอื่นก็ได้นะครับที่เป็นคู่คู่คี่คี่นะครับก็คิดว่ามันจะเป็น นะครับเลข คู่คู่ไม่ถ้าออกมาก็ต้องออกเป็นคู่คู่นะครับในบนนะครับล่างก็เป็นคู่คู่นะครับถ้าเป็นคู่เนาะมันคี่มันจะไม่สลับเป็นคู่เป็นคี่เนี่ยเพราะว่าดูสถิติมาแล้วนะครับเนี่ย มันไม่เบลอหรอกครับเนาะถ้าออกมาแบบนี้นะครับ นะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนี่เลยครับ แล้วก็อาจจะรอเลขดับก็ได้นะครับเนี่ย ดับบนนะครับดับบนก็ผ่านนะครับผ่านเลยนะครับ สบายนะครับเนาะนะครับดับบนนะครับก็คือผลออกนะครับ ผลที่ออกก็จะเป็น นะครับ4 7 5 7 9นะครับเนี่ย นั่นนะครับเนาะก็ ยังเข้ามานะครับยังเข้ามาเหมือนเดิม นะครับ ดับนะครับ สูตรแรกดับ4นะครับดับ10นะครับผลออก7ก็ ผ่าน นะครับ อันนี้ก็ผ่านนะครับในงวดที่แล้วหลุดเนาะนะครับยังกลับเข้ามาอยู่ ผ่านนะครับผ่านผ่านแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านนะครับผ่านหมดทุกสูตรเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8สูตรนะครับก็ ลดนะครับในหลัก10ไปได้1 2นะครับ1นะครับ2 3 4 5ตัวพุ่นแล้วนะครับลดไปได้นะครับเลข10ตัวตัดออกไป5ตัวนะครับ แล้วมาดูหน่วยนะครับเนี่ย หน่วยนี้นะครับหลุดนะครับเนี่ย เนาะในงวดก่อนก็เข้าอยู่นะครับในงวดนี้หลุดนะครับแสดงว่าในงวดถัดไปน่าจะเข้านะครับเนาะเนี่ยแต่มันหลายตัวเนาะนี่มัน2ตัวเนาะนะครับนี่3ตัวนะครับในหลักหน่วยบนที่ผ่านผ่านผ่านนะครับเนาะอ่ะนะครับใครรอเลขดับใครรอเลขเด่นบนนะครับก็รอในคลิปถัดไปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับหวยวันพฤหัสนี้นะครับคิดว่ามีเลขนี้แหละนะครับยังไงก็รีบนำไปนะครับจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ